อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ซิมก็มาทักทายทุกคน แล้วก็มาขอบคุณทุกๆคนนะคะ สำหรับกำลังใจแล้วก็คำอวยพรต่างๆเลย ที่บอกให้นะคะ ว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ 3 สัปดาห์กับอีก 2 วัน 3 วันนะคะ ที่ซิมคลอดนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ก็ซิมก็แจ้งไปแล้วว่าซิมคลอดแบบผ่าคลอดนะคะ ด้วยความที่เรามีเนื้องอกด้วย แล้วก็น้องไม่กลับหัวด้วยนะคะ หมอก็เลยแนะนำว่าให้ผ่าคลอดนะคะ แล้วก็หลังจากผ่าคลอดนะคะ ก็อยู่ที่โรงพยาบาล 1 คืน แล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านประมาณ 3 วันนะคะ แล้วก็กลับไปหาคุณหมอให้เปิดแผลนะคะ แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ก็แผลก็สมานดีนะคะ แล้วหลังจากนั้นซิมก็ไม่ค่อยมีเวลาโพสต์ หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรากำลังปรับตัวนะคะ กับเจ้าตัวเล็กนะคะ ก็จากต่างคนต่างก็เหมือนเป็นคนแปลกหน้านะคะ ก็หลังจากนั้นก็ปรับตัว แล้วก็ตอนนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็เข้ากันได้ดีนะคะ เข้ากันได้ดีแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกหลับก็เลยถือโอกาสมาถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ